สวดมนต์ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด ตอนที่สอง บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัมปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคะทะเย ตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโม โพตุ ชนิโก อนะริโก อนันตสันหิโต โยจายัง อัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถสันหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กัตตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยยติถัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะ นะภิกขเวทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณปิทุกขัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปัจฉังนะละภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปทานขันธาทุกขา อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคะสหกตา ตันตระ ตันตรา ภินันทินี เสยถีถัง กามตัณหา ภาวตัณหา วิภาวตัณหา อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะ ตัณหายะ อเสสะวิราคะนิโรโธจาโค ปนิ นิสัตโค มุตติ อะนะระโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อะยะ เมวะ อริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะถีถัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทัง ทุกขังอริยสัจจังเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุอนัสสุ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทัง ทุกขนิโรโถ อริยสัจจัง ติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขนิโรโถ อริยสัจจัง สัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขนิโรโถ อริยสัจจัง สัจจิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทัง ทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพ อนะนุสสูเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว บุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัจจเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทวาสกาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวหัง ภิกขเว สเทวเก โลเก สมาระเก สพรัมมเก สัสสมณพรัมมนิยาปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจายาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สทาสเทวเกโลเก สมาระเก สพรัมมเก สสมณพรัมมนิยาปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจยาสิง ญาณัจจะปนะเมทัสสนัง อุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาติ นัตติฐานิปุนัพพโวติ อิทัมมโวจะภะคะวา ตัตถมานะปัจจวัคคิยา ภิกขุภะคะวะโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสสมัจจะปนะเวยกรณัสมิง ปัญญมาเน อายัตมะโตโกฏัญญัสสะ วิ ระชัง วิตามสังธัมมจักขุง อุทปาทิ ยังกิจจิ สมุทัยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมัตติ ปวัตติเตจะภะคะวตาธัมมจักเก ภุมมา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะ ตา ภาราณสิยัง อิสิปตะเน มิคะทะเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะวา พรัมมเนนะวา เท เวนะวา มาเรนะวา พรหมุนาวาเกนะจิ วาโลกัสสมินติ ภุมมานัง เทวนังสัทธังสุตตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราธิกานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวา สัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานัง สัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานัง สุตตังสุตวา มรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวา สัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา ภาราณสิยัง อิสิปตะเน มิคะทะเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะวาพรัมมะเนนะวาเทเวนะ วามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมันติ อิติหะเตนะชเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธอัพคุกขกันจิอายัญจะทัสสหัสสีโลกาธาตุสังกัปปิสัมปะกัปปิสัมปะเวทิอัปปมา โนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติงกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอะทะโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกนทัญโย อัญญาสิวัตวัตโพโกนทัญโยติอิติอิหังอายัสสมะโตโกนทยัสสะอันตยาโวนะ ทัญโยเตวะนามังอโหสิติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ บทที่สิบ ธรรมานุสติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเหหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จติจังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคะลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย พาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง บุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริจาหูปสมนัง ธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยัง พาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ โรคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร สมเด็จ พระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ชยาสนาคตาพุทธา เจตวามารังสวะหนัง จตุสัจจะสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ทนังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิ ทิตาไมหัง ไมตะเกเต มินุสราสีเสปฏิติโตไมหัง พุทโธธัมโม ทวิโรจะเน สังโฆปฏิติโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร อัทเยเมอนุรุทโธ สารีพุทโธจะทักขิเน โกนทัญโย ปิติภาคัสมิง โมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโภ อุภาสุง วามโสตะเก โกสโตปัตติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังคะโร นิสันโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิพุงกะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสีจิตตวะทะโค โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิตะ ปฏิภาสิคุณากะโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนัตถสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นลาเต ติลกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชตาชินสาวกา เอตาสีติ มหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตา ศิลเตชัยนะ อังคะมังเกสุสันติตา ระตนัง พุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตาสุตตะกัง ทชัคคังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมรปริตตัญจะ อายานะคะ ยะสุตตะกัง อากาเสชะตะนังอาสิเสสาปการสันติตา ชินา นานาวรสัง ยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตตา ติสัญชาตา ภะหิรตันตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัชชะเร ชินาปัญชะระมัตตัมหิ วิหารติง มหิตะเล สทาปาเลนตุ มังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตะริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตะรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารมิชินะปัชชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหาคา พาหุงสหัสสมภินิมพิตสาภุทันตัง กรีเมขลังอุทิตโครัสเสนามารัง ทานาทิธรรมวิชินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมปิยุตปิติสัพปรัตติง โครัมปนาภวะกมัคขมทักทยักขันขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาคาคิริงกชวรังอติมัตตภูตัง ทาวัตขิจักกมัสเนวสุธาดุนันตัง เมตตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตตคัคขมติหัตตสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตวานาคัตตปุจรังอิวิคัปปินียา จินจายตุตวจนังชนะกายชันเส สันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาจะเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชาลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันตปุชคังวิพุทังมหิทธิงพุตเตนะเทระปุชเคนะทมาปยันโตอิทธุปเทสวิวิธานิจุ วิธินาชิชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุขาหทุกติ ปุชเคนะสุทันทหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิตติปิกาปิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตตคาตายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนาโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินัง ปุเรตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตจยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานันนันทิวัตตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมตติสุนัขขัตตังสุมังคะลังสุปปาตังสุหุตติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิตังพลัมมจาริสุทปทักขินังกายาคัมมังวาจาคัมมังปทักขินังปทักขินังมโนคัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลปันตันเตปทักขิเนปวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสถานโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสถานโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนะสถานโสติภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตา สันติวิหารวาสินี ตูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมะทาเนนะภวันตุอูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถระจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัปปานภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชตา อะทโวปปาติกา นิจจานิกังธัมมวรัง ปนิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคะลา สังโฆโหตุ สมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ หัมเหรักขะตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุ สัพเพปิ ปาณิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชชันโต กาเลเทโวภวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานัง สมิทธังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอันตระชัง นิจจังรักขันติพุทธกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาเวยโยชนะคาถา บทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสขัปปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพ ภิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัพพะตังบุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คันฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมป ธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจเกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจเกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจเกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจ กานันจะยังพะลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตระและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระ ปริตระจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ผู้มีจิต ร่วมสวดมนต์เจริญ ภาวนา ขอจงโปรดจากราชภัย ทั้งหลายทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจทั้งสิ้น ขอโทษครับถอดแว่นอะไรไม่เห็นครับ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้ จง ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วย จตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับผู้ทุกท่านเถิดสาธุ